สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้อยู่กับ Roblox map Pet Simulator 99 อีกแล้ว เฮ้ย เมื่อกี้มันยังค้างๆอยู่ก็เลย งงๆ โอเค เราก็จะไปเหมือนเดิม ตอนนี้ยังไม่ทันได้ฟาร์มอะไรมาเลยนี่ บินไป บินไปเรื่อยๆเลย บินไป มีเพชร900เออใช่ บิน แล้วเอ็กมาชีนซื้อ ซื้อไปเลย yes เปิดไข่เพิ่มได้แล้ว ก็อาจจะดีมีประโยชน์มั้ง มองเอ้ยเจอกล่องสมบัติ ต้องเปิด เย้ แล้วคอยจามันมาจากไหนวะ อยู่ไหน อ๋อ อยู่นี่ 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 ทำไร ไม่สิ มันจะได้ตังค์นิดเดียว ไป ไปต่อ ไปต่อ ไปต่อกันเลย เราจะไม่ตัด เออ ใช่ ฝากสัตว์เลี้ยงไว้ตรง daycare ไปเก็บสัตว์เลี้ยงก่อน จึ๊บจึ๊บ อือฮึ ฝากไว้10ตัว ได้300หมื่นอู้ดีดีดี แล้วก็คอย2สับปะรด กระดูก ของเล่น แล้วก็ damage potion ขั้น2 lucky treasure hunter magnet แล้วก็ damage potion ขั้น1 yes มีของดีเต็มไปหมดเลย แต่ก็ยัง เราก็ยังต้อง ได้เวลาฟาร์มแล้ว นี่มีอะไรไหม ไม่มี ไม่มี โอ้ย มาตรงนี้เลย แล้วก็ได้เวลาใช้ ธงแล้วกัน ธง ยาปักธง แล้วก็ใช้น้ำยา damage ขั้น2 <coughs> ทำร้ายมาเลย ทำร้าย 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 มาช่วยกันทำลายเร็ว คิดว่าเปิดไข่เพิ่มมาจะไม่มีประโยชน์ก็ได้ มั้ง ก็คือว่ามีประโยชน์จริงๆ มันก็เป็นพวกไอ้ใส่สัตว์เลี้ยงเพิ่มอะไรเนี่ยมีประโยชน์แน่ๆ คูณ3เหรียญ ฉันต้องการมันนี่เพื่อที่จะไปโซนต่อไป 35,000 โอเค 350,000ต่างหากเลย <coughs> มามามา ก็ยังใช้เวลานานอยู่เหมือนเดิม ปั๊บ จึบจึบจึบตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มาตรงนี้ ทำลายมันให้หมดทำลายมันทำลายทำลายตู้เซฟอันใหญ่ด้วยทำลายมันทำลาย อ๋อใช่ใช่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งมาทำลายตรงนี้ก่อน เอ๊ะ ทำไมเหมือนถ้าจำไม่ผิดแต่ก่อนมัน100 ล้านไม่ใช่เหรอหรือว่าจำอะไรผิดไม่รู้ลืม แต่ทำลายไปได้หลายหมื่นอยู่ <coughs> ดี มาเร็ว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  มาล้อมกล่องเร็ว ใช่แล้วก็ไปเก็บของรางวัลอันนี้มา ของรางวัลก็คือ enchant เพิ่มเติม ปึ๊บมันนี่ เย่ เปิด ได้เยอะอยู่ ไปไปไป <coughs> ไปกระถือ <coughs> โอ้ย สรีโอ้ย จึ๊บณตอนนี้ก็มี 219,000 <coughs> ทอง หรือ 200,000 กว่าล้าน เมียน ทำลายมันให้หมดทำลายมัน ตังใกล้ครบ300,000แล้ว ไม่ใช่สิมันคือทอง ตัดไปต้น300,000เลยละกัน เมื่อบัดนี้เราก็กำลังเก็บตังค์อยู่ <coughs> อัดอยู่ <sighs> กล่องสมบัติกล่องสมบัติเร็วน่าจะได้ตังค์เยอะอยู่ เร็วเร็วสิ10 ล้านแล้วเหลือ10 ล้านแล้ว9 ล้าน 8 ล้าน 7 6 5 4 3 2 1 บุ้ม เย้ ตัง 35แล้ว เย่ ไปขึ้นบกกัน ไม่อยากอยู่ในน้ำแล้วขึ้นบกกันเถอะ เอ๊ะ ไม่มีอะไร โอเค <coughs> ขึ้นบก มีอะไรไหม อู้ ไอเทม ธง เก็บมา ต่อไป 450,000เลยเหรอ โอ้ยนะโอ้ยนะโอ้ยนะ โอ้ยนะโอ้ยนะ อยากรู้อยาก rebirth แล้วอะ ข้างหน้าก็ยังไม่ใช่โซน โอ้นั่นไงข้างหน้าก็จะเป็นโซนที่ rebirth ได้แล้วนั่นไง <coughs> เห็นอยู่ คือถ้าเกิด rebirth แล้วมันก็จะมีไอเป็น มันคือ teleport เราสามารถ teleport ได้หลายที่แล้วนอกจากการที่ จะต้อง teleport ไปได้แค่บ้านตอนนี้สามารถ teleport ไปได้ทุกที่ แล้วก็มีชื่อบอกแล้วด้วย เย่ นับว่าดี <coughs> เดี๋ยวตังสักแสนแล้วค่อยเอาไปสุ่มแล้วกัน จึบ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 ทำอะไรทำอะไรมาให้หมดทำอะไร โอเคตั้งแสนแล้วไป บุ่ม แอวตูม มาถึงแล้ว ปลดล็อกมา3ฟอง ผมว่าจะเจอ ฉลามวาฬละ นี่ไงฉลามวาฬเปิดไปเลย เย่ฉลามวาฬแล้วก็ฉลาม เปิดไปอีก ฉลามวาฬเพิ่ม มาโลอิวคืออะไรเนี่ย ถอดออกก่อน อู้ ฉลามตัวนี้เก่งกว่าฉลามวาฬ แล้วเราก็สามารถเอาฉลามวาฬไปรวมเป็นทองได้แล้ว เอามาลูอิวมา โอเคตังไม่พอแล้วมันใช้ตังเท่าไหร่ 8,000 ได้เวลา ไปทำให้มันกลายเป็นทองกันเถอะ ตัวโกลเด้น บินมาตรงนี้